สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิปกรณ์แสงระวี วันนี้ผมจะมาสาธิต การเรียงลำดับการคิดทางคณิตศาสตร์ ข้อควรจำคือ หนึ่ง ทำในวงเล็บก่อน สอง ทำคูณหรือหารที่อยู่ซ้ายมือก่อน สาม ทำบวกหรือลบที่อยู่ซ้ายมือไปขวามือ ดูโจทย์นี้ว่ามีวงเล็บไหม ปรากฏว่าไม่มี หาหาดูหารหรือคูณที่อยู่ซ้ายมือก่อน หารอยู่ซ้ายมือก่อนก็เป็นลำดับที่หนึ่งครับ ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สองคือสี่คูณสี่ครับ ลำดับที่สามดูครับว่าบวกหรือลบ อันไหนอยู่ซ้ายมือ ปรากฏว่าเป็นบวกครับ เอาสองตัวนี้ที่ทำเสร็จแล้วมาบวกกัน เป็นลำดับที่สามทำเสร็จแล้วลำดับที่สี่ก็จะเป็นลบสี่ครับ เป็นลำดับที่สี่ตั้งครับหนึ่งลำดับที่หนึ่ง สี่หารสี่เท่ากับหนึ่งสองสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกครับ ลำดับที่สามเอาสิบหกบวกอีกหนึ่งเท่ากับสิบเจ็ดครับ ขั้นตอนที่สี่เอาสิบเจ็ดลบสี่เท่ากับสิบสามครับ เพราะฉะนั้นจะโจทย์นี้จะตอบสิบสามครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ